สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทุกคนจะพามารู้จักคณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ
นางสาวพิมวิภา แซ่อึ้ง รหัสนักศึกษา 644418265
และดิฉันนางสาวอริสา ซัวเท้ง 644418279 สาขาการจัดการทั่วไปจะเป็นสาขาที่ได้รับความนิยมเข้ามาเรียนกันมากที่สุดในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ตึกนี้เป็นห้องประชาสัมพันธ์ของตึกโลจิสติกส์นะคะ ก่อนเรียนสามารถเบิกกุญแจก่อนเข้าเรียน หรือสามารถสอบถามเรื่องต่างๆ ได้ที่ห้องนี้ได้เลยค่ะ
หลักสูตรของเราประกอบด้วยวิชาพื้นฐานสำหรับการบริหารจัดการมีหลายสาขา เช่น ประกอบด้วยการเงิน การลงทุน การตลาด ธุรกิจระหว่างประเทศ ธุรกิจดิจิทัล บัญชี การจัดการทรัพยากรมนุษย์ การจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน นิเทศศาสตร์ อีสปอร์ต
และการจัดการทั่วไปของเรานะคะ มีคนเรียนเยอะมากที่สุดค่ะ
นอกจากนี้หลักสูตรของเรายังเน้นการปฏิบัติจริง โดยจะมีการจัดให้นักศึกษาได้ฝึกงานในองค์กรต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านการทำงาน และยังมีการจัดบูธจำลองให้นักศึกษาได้ลองขายสินค้าเพื่อให้เข้าใจในการบริหารธุรกิจ การจัดการ หน้าที่ต่างๆ ด้วยตัวเอง สำหรับนักศึกษาท่านไหนที่มีเรื่องอยากปรึกษาหรือติดต่ออาจารย์ สามารถมาติดต่อได้ที่ห้อง 505 ได้เลยค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมของเราตั้งอยู่ที่ตำบลวังตะกู อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม โดยนักศึกษาที่จบไปสามารถเลือกทำงานได้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน หรือประกอบธุรกิจส่วนตัวได้อีกด้วย